วิถีชีวิตของเมืองกำหนดให้ต้องมีการตักตวงทรัพยากรเพื่อผลักดันให้เมืองเติบโต ทั้งด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ และเพียงเพื่อความสะดวกสบายของปัจเจกบุคคล เกิดการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองอย่างไม่จำกัด ยิ่งใช้เมืองยิ่งเติบโต ยิ่งเติบโตก็ยิ่งเพิ่มการใช้ทรัพยากร อาจมีบางคนที่ตั้งคำถามต่อวิถีการพัฒนาที่ยิ่งแสวงหาก็ยิ่งขาดแคลน ผู้คนเล็กๆกลุ่มหนึ่งไม่เพียงตั้งคำถาม หากลงมือทดลองเพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าการพัฒนาใดๆย่อมไม่สามารถแยกขาดจากธรรมชาติ พวกเขาพบว่าคำตอบอยู่ในสายลม อยู่ในแสงตะวัน อยู่ในผืนดิน อยู่ในสายน้ำและวิถีชีวิตที่หล่อเลี้ยงชุมชนมาช้านาน
ต่อเนื่องมาใจในเรื่องเพื่อการเกษตรที่คิดเป็นการศึกษาเรียนรู้ได้จัดทำกังหันลมให้เกิดขึ้น
ที่บ้านดอนนูด ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมีความพยายามที่จะลดการใช้พลังงานสิ้นเปลือง แล้วหันไปพึ่งพาพลังงานจากธรรมชาติแทน พลังงานลมคือคำตอบของพวกเขา
พลังงานลมก็มีข้อดีในการ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ดูดน้ำไม่ต้องใช้น้ำมันโซล่าและเบนซินมาดูดน้ำ เพราะว่าลมมันพัดอยู่ทุกเวลา
เดิมชาวบ้านใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อทำการเกษตร ค่าใช้จ่ายในการสูบน้ำโดยเฉพาะค่าน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จากการคำนวณของนักวิจัยพบว่าชาวบ้านใช้น้ำมันสำหรับเครื่องสูบน้ำ 20-30 ลิตรต่อวัน คิดเป็นเงินที่ต้องสูญเสียไปถึงปีละ 172,800 บาท ในขณะที่การใช้กังหันพลังงานลมจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายถึงปีละ 133,600 บาท ปัจจุบันกังหันพลังงานลมจึงเป็นพลังงานทางเลือกที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกว่า 20 ครอบครัว
พลังงานธรรมชาติที่เหลือเฟือ ถ้าเราคิดว่าเอาลม มาติดเป็นกังหันลมและดูดน้ำเพื่อการเกษตรคงจะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการใช้น้ำมันค่าใช้ไฟฟ้าได้เยอะ
กังหันพลังงานลมมีหลักการทำงานง่ายๆ โดยจะอาศัยแรงลมในการสูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้ในถังขนาดใหญ่ หลังจากนั้นน้ำที่อยู่ในถังจะถูกส่งไปตามท่อเพื่อใช้สำหรับการเกษตรต่อไป จากแนวคิดในการใช้พลังงานจากธรรมชาติผสมผสานเข้ากับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ปัจจุบันด้วยกังหันสูบน้ำพลังงานลมที่เห็นอยู่นี้ พืชผักและผลไม้เกือบ 30 ไร่ จึงสามารถเจริญเติบโตได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องสูบน้ำอีกต่อไป นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายและการใช้น้ำมันลงแล้ว ยังเป็นการลดการเพิ่มก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โลกร้อนขึ้นอีกด้วย
เมื่อก่อนก็พืชน้ำก็มันไม่ค่อยออกเพราะอาจจะสารเคมีอาจจะ ผลเป็นพิษต่อชุมชนอย่างนี้ก็ทำให้ ต้นไม้ในน้ำก็มีปลา เล็กปลาน้อยเริ่มมีขึ้น
นี่คือปลาแดดเดียวอบสมุนไพรฝีมือของกลุ่มแม่บ้านบ้านดอนนูดเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านที่นอกจากจะมีคุณค่าทางโภชนาการแล้ว ขั้นตอนการผลิตยังเพิ่มคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์อีกด้วย
อย่างนี้ก็ดีกว่าตากแดดซะอีกเพราะว่า สมุนไพรนั้นมันจะไม่ระเหยไปไหนมันจะอยู่ในตัวปลาทั้งหมดเลยถ้าเราเอามาอบถ้าหากว่าเราเอาไปผึ่งแดดนี่ มันจะระเหยมันไม่หอมเหมือนกับเราใช้ในตู้อบ
ปลาแดดเดียวอบสมุนไพรเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำจากปลาดุก ซึ่งเป็นปลาที่คนส่วนใหญ่นิยมบริโภค และสามารถหาได้ทั่วไปในท้องถิ่น ชาวบ้านจะนำปลาที่ได้มาอบในตู้พลังงานแสงอาทิตย์ และชีวมวลทำให้ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานที่สิ้นเปลืองใดๆ สำหรับชุมชนที่พึ่งพาไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงพื้นบ้านมาช้านาน ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์และชีวมวล เป็นตู้อบที่ผสมผสานระหว่างการนำพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ และพลังงานความร้อนจากไม้ฟืนที่เหลือใช้จากชุมชน มาเป็นพลังงานในการอบอาหาร โดยจะอบอาหารในลักษณะปิดทำให้ใช้ระยะเวลาในการอบไม่นาน นอกจากนี้อาหารที่ได้ยังมีคุณค่าและสะอาดถูกหลักอนามัย
ก็ดีขึ้นหลายอย่าง เราเคยกินแมลงอาหารที่แมลงวันตอมเอามารับประทานมันจะทำให้ เสียสุขภาพมันจะทำให้เป็นท้องร่วงเป็นโรค ขึ้นมาพอเราใช้อบนี่จะไม่มีโรคเกิดขึ้นเมื่อเรารับประทานอาหารที่เราจัดสรรเอาไว้
ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์จะทำงานโดยอาศัยความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านแผงรับที่อยู่ด้านล่าง ความร้อนจะถูกสะสมและไหลขึ้นสู่ด้านบนทำให้อาหารสุกอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับวันไหนที่อากาศไม่แจ่มใส ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้พลังงานความร้อนจากไม้ฟืนที่อยู่ด้านล่างได้ ด้วยตู้อบแบบผสมผสานนี้เอง กลุ่มแม่บ้านจึงสามารถอบอาหารเพื่อบริโภคและจำหน่ายได้ในทุกฤดูกาล
เหมือนที่เราเอาไปผึ่งแดดไว้แล้วเราไปไหนก็ไม่ได้กลัวฝนจะตกมันกลัวจะโดนฝนแต่นี่เมื่อเรามีตู้อบเราก็อบเอาไว้แล้วก็ไม่ต้อง คิดว่าไม่ต้องมาดู มาเอาออกได้ตอนที่เราจะใช้เลย
ปัจจุบันกลุ่มแม่บ้านบ้านดอนนูดมีรายได้จากการจำหน่ายปลาแดดเดียวอบสมุนไพรที่เหลือจากการบริโภคในชุมชน วันละประมาณ 300 บาท นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จและความภูมิใจในการนำพลังงานจากธรรมชาติมาใช้ทดแทนพลังงานในเชิงพาณิชย์อย่างสิ้นเชิง ชุมชนแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ชาวบ้านที่นี่ทำนาปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก ทั้งนาปรังและนาปี ปกติแล้วข้าวเปลือกที่ได้ต้องนำไปจ้างอบเพื่อลดความชื้น แต่ชาวบ้านกลุ่มห้วยค้องพัฒนา ซึ่งมีโรงสีชุมชนของตัวเอง เลือกที่จะใช้วิธีทางธรรมชาติ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สร้างลานตากผลผลิต และเรือนอบเล็กๆขึ้นมา
แต่เดิมไปจ้างเพิ่นอบครับใช้ปริมาณประมาณ 6,000 กิโลต่อครั้ง เสียค่าใช้จ่ายประมาณอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ต่อมาก็เลยทำลานตาก คือ ช่วยลดค่าใช้จ่ายไปนะคือตากโดยใช้แสงอาทิตย์ส่องลงมา